ดูเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ล้อสิบเจ็ดครึ่งมาดูหน่อย น่าสนใจมากเลยนะสำหรับล้อสิบเจ็ดครึ่งนะครับใส่ออนิวนะครับให้ดูครับนี่ฮะ ดูซุ้มทำมาแล้ว ล้อต้องมุดๆหน่อยๆด้วยนะซุ้มก็ทำการผ่ามานิดหน่อยนะครับผมจะพามาดูช่วงล่างคันนี้โคตรแน่นเลยต้องบอกว่าโคตรแน่นนะฮะ นี่ไม่ต้องถามนะฮะว่าทุกกี่ตันนะครับให้ดูช่วงล่างครับประมาณนี้นะ โอ้โห ยางครับดู ยางหกล้อ สุดจัดประหลัดบอก มาดูครับช่วงล่างนี่ฮะขนาดตรงเตงเขายังใช้แบบพิเศษเลยเห็นไหมครับ โอ้โห นี่ เห็นไหมถ้าทำย่อด้วยแล้วก็ เอ่อแหนบจะชิดกันประมาณเนี้ยตีกันเสียงดังแน่นอนนะครับเห็นไหมฮะต้องรับให้ได้ครับเพราะว่าการเซ็ตรถนั่นก็จะได้อย่างแล้วก็จะเสียอย่างหนึ่งนะครับ โช้คหกต้นครับไม่ต้องพูดถึงกัน เรื่องความนิ่มนวลของรถเบานะครับถามว่าแข็งไหม ผมเชื่อเลยว่าถ้าถามเจ้าของรถเจ้าของรถเขาก็บอกว่าไม่แข็งเท่าไหร่นะครับเขาจะต้องพูดว่าอย่างนั้น <laughs> ถ้าเป็นบางท่านก็จะบอกว่าวิ่งไม่ได้หรอกครับช่วงล่างขนาดนี้แข็งแน่นอนครับ นี่ดูพิเศษทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห นี่ยางอะไร ครบคันนี้ครบต้องบอกว่าครบอ่ะดูดูให้ดูโฉมเต็มๆ เป็นยางหกล้อ ดู โอ้โห ผมว่าผมว่าถ้าระดับห้าตันนี่ต้องเอาไว้หลังๆเลยนะ เฮ้ยถามคนขับหน่อยกลัวป่ะเนี่ยห้าตันเนี่ยเปลือง เปลือง เปลือง อย่างเงี้ยห้าตันนี่กลัวไหม หวานเลย หวานไหมหรือ
ไม่เคยใส่อ่ะแต่กูเคยใส่สี่ตันห้าสี่หกอ่ะสี่หก สี่ห้าสี่หกกูวิ่งสบายอ่ะร้อย
สี่ตันห้าสี่ตันหกวิ่งได้
วิ่งร้อยร้อยร้อยนึงอ่ะร้อยปลาได้
เฮ้ย ถามประสบการณ์หน่อยเขาบอกว่าเจอฝนแล้วมันเลื่อยจริงเปล่า
ไม่อ่ะมันอยู่ที่ว่าล้อมากกว่าอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่การเซ็ตรถมากกว่า
ถ้าเซ็ตรถดีไม่เลื่อย
ไม่เลย
เจอฝนก็ไม่กลัวก็วิ่งแต่ตามปกติ
วิ่งได้ปกติแต่มันจะมีถนนแบบมันๆแบบว่าไอ้ถนนลาดยางแบบมันๆเลยอ่ะ
หรือหรือไม่หรือไม่ก็ลองสิบล้ออย่างนี้ไหมมันก็จะมีอาการหน่อย
อ่า มันมันเหมือนความสิบห้าน่ะ
เหมือนกัน
เหมือนอาการเดียวกัน
อ่าอย่างนั้นก็ไม่ต่าง สอบถามเจ้าของรถมาแล้วเจ้าของรถบอกว่า วิ่งมาห้าหกหมื่นแล้วนะครับวิ่งได้ครับเขาบอกเขาวิ่งแล้วเขามั่นใจครับนะฮะ มั่นใจกว่ายางที่เคยใช้ครับโอ้โหดู สิบเจ็ดครึ่งนะครับ ขอดูดิ ผ้าใบกี่ชั้นเนี่ย ขอดูหน่อย ดูตรงไหนอะ เปลืองผ้าใบกี่ชั้นนะ ผ้าใบสิบสี่ชั้น โอ้โห แม่เจ้า อ๋อนี่ไง ใช่ปะ
เออเนี่ยเนี่ย
อันนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย R S
อาร์ พีสิบสี่เนี่ย
อ๋อ R P R S P สิบสี่เนี่ยโอ้เอาเรื่องไว้เฮ้ย สี่ห้าตันก็พอไหวนะครับนะฮะเจ้าของรถบอกมั่นใจ มั่นใจกว่าครับ อย่างตัวเก่าที่เคยใช้ไม่มั่นใจเท่ากับไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้มั่นใจกว่าครับล้อขนาดนี้นี่ สี่ตันครึ่งสบายสบาย แต่ดูมันแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย รถก็ท้ายสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ให้ดูนะ รถก็จะดูท้ายสูงขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็แบกได้นะสี่ตันครึ่งเขาบอกว่าเขามั่นใจนะครับ ใช้ยี่ห้อเก่าไม่มั่นใจแล้วสมัยนี้ฮะ แล้วก็แพงด้วย ไอ้นี่ เส้นประมาณเท่าไหร่ห้าพัน ห้าพันได้วงเบลเลอร์เลย <laughs> ขอบสิบเจ็ดครึ่งอ่ะพาเพื่อนๆมาดูครับนะฮะ ลองเอาไปดูเป็นตัวอย่างเนาะคนคนที่เขาขับ หรือว่าเจ้าของรถเนี่ยคันนี้เขาบอกว่าเห็นไหมฮะล้อไม่ออก balance กับล้อหน้า รถเขาก็ไม่เลื้อย ถ้าอาจจะเป็นเจอร่องถนนมันๆก็อาจจะมีหน่อยนะครับเขาบอกว่าร่องสิบล้อก็ไม่เท่าไหร่ เจอฝนก็ปกตินะครับ แต่เขาบอกว่าคือมันอยู่ที่เราเซ็ตรถครับ คือถ้ารถเนี่ยเซ็ตไม่ให้มันออกมาแบบเนี้ยคือล้อหลังไม่ให้มันออกเนี่ยเขาบอกมันไม่เลื้อยนะครับ อ่ะก็เป็นแนวทางกันเนาะ อ่ะใครที่ใช้ล้อสิบเจ็ดก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับคันนี้ใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ <laughs> สี่ห้าตันมั่นใจเลยครับแบบนี้ฮะ